สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับการพูดคุยเพื่อสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นต้องหยุดไปชั่วระยะหนึ่งนะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าทางประเทศไทยหรือทางรัฐบาลไทยนั้นไม่ยอมรับข้อเรียกร้อง 5 ข้อของฝ่าย BRN นะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นทางฝ่ายรัฐบาลไทยออกมายืนยันนะครับว่าจะมีการพูดคุยเพื่อสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้รอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับซึ่งการพูดคุยเพื่อสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นก็มีข้อถกเถียงมีข้อวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะครับเมื่อมีข้อเสนอหรือข้อเรียกร้องของ BRN 5 ข้อออกมาจะทำอย่างไรนะครับเพราะว่าหลายข้อนั้นทางฝ่ายรัฐบาลไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพเองก็พูดชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยหรือไม่ยอมรับกับข้อเสนอหรือข้อเรียกร้องเหล่านั้นนะครับการพูดคุยรอบใหม่เพื่อสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ควรจะปรับยุทธวิธีหรือรูปแบบอย่างไรรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์นะครับท่านเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
ปีพุทธศักราช 2556 ถือเป็นปีมหามงคลที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยทั่วประเทศ จะได้ร่วมงานฉลองพระชนษา 100 ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก 3 ตุลาคม 2556 ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย ร่วมชมนิทรรศการและกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ประดับธงตราสัญลักษณ์งานฉลองพระชนษา 100 ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อถวายสักการะแด่พระองค์ โดยพร้อมเพรียงกัน ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2556
เขาบอกน้ำจะท่วม
ใครบอก ยายเนี่ยเหรอ อ่ะมาเขาด้วย ไม่ใช่ มั่วไปเรื่อยอ่ะ
เรื่องภัยพิบัติธรรมชาติ อย่าเชื่อข่าวลือครับ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ พร้อมเตือนภัยอย่างถูกต้อง
ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ภัยพิบัติรู้ทันรับมือได้
รายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์นะครับเป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรนะครับพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้การพูดคุยเพื่อสันติภาพนั้นควรจะกำหนดยุทธศาสตร์หรือกลวิธีอย่างไรสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับ
ผมได้อ่านบทสัมภาษณ์ของท่านนะครับท่านบอกว่าการพูดคุยเพื่อสันติภาพที่กำลังเป็นอยู่ในเวลานี้ในการแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นการเข้าผิดซอยทำไมถึงพูดอย่างนั้นครับ
ครับ ที่ผมพูดเช่นนี้นะผมไม่ได้ประดิษฐ์วาทกรรมนี้ขึ้นมาเองนะฮะ
ครับ
มีผู้อาวุโสทางการเมืองของไทยนะครับ
ครับ
พูดคำนี้ขึ้นมาก่อนฝ่ายรัฐบาลด้วยนะครับ
อ๋อครับ
แล้วผมลงไปจังหวัดชายแดนภาคใต้หลายคนก็พูดใช้คำนี้กำลังเข้าผิดซอย
อืมทำไมล่ะฮะ
นะครับ ผมก็เลยยืมคำพูดนี้มาพูดและผมเห็นด้วยกับ
ครับ อ่า
คำพูดนี้ครับ
ทำไมถึง คิดว่าเข้าผิดซอยล่ะฮะแล้วซอยที่ถูกควรจะเป็นอย่างไร
ครับ
ครับ
ถามว่า ขบวนการแบ่งแยกดินแดนผมขออนุญาตใช้คำว่าขบวนการแบ่งแยกดินแดน
ครับ
นะครับมีหลายขบวนการ นะครับ มีทั้งพูโร BRN BIPP ผมขออนุญาตใช้ตัวย่อนะครับ
ใช่ครับครับ
GMIP มูจาฮิดีนอิสลามปัตตานีเยอะแยะมีหลายขบวนการ
อืม
ทุกขบวนการมีธรรมนูญของขบวนการ นะครับ ทุกขบวนการในธรรมนูญของขบวนการเขียนว่าวัตถุประสงค์คือแบ่งแยกดินแดน นะครับผมถึงขอใช้คำพูดนี้ว่านี่พวกนี้คือขบวนการแบ่งแยกดินแดน
อืม ครับ อ่า ครับ
ถามว่าเข้าผิดซอยตรงไหน ทำไมเราถึง เลือกไปพูดคุยกับ BRN ผมบอกมีหลายขบวนการ
ใช่ครับ
นะครับทำไมถึงเลือกคุยกับ BRN ทำไมไม่คุยกับพูโลด้วยทำไมไม่คุยกับมูจาฮิดีนด้วย นะครับ
อ่าครับ
นะฮะ ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุยกับ BRN นะฮะ ช่วงเดือนรอมฎอนเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า
อืม
BRN สามารถ ควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ได้ไหม
ครับ
ไม่ให้เกิดความรุนแรงได้ไหม ควบคุมไม่ได้เพราะ BRN เองก็แตกเป็นหลายฝ่ายเหลือเกิน
อืม
นะครับนั้นการที่เราเดินช่องทางช่องนี้ช่องเดียว
อืม
โดยไม่ดูช่องทางอื่น
อืม
นะผมถึงบอกว่านี่เดินผิดซอยนะ
อ๋อครับ
หนึ่งเป้าหมายก็ที่ไปคุยด้วยก็ผิด ไม่ครอบคลุมทั้งหมดสองวิธีการก็ผิด
อา ครับ
วิธีการก็ผิด
อือฮึ
นะฮะ
ครับ อย่างเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายเพราะว่าเป้าหมายของกลุ่มขบวนการนี่คือแบ่งแยกดินแดนอันนี้คือเป้าหมายเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอครับ
เหมือนกันหมดครับทุกขบวนการ
อา ครับ
แต่วิธีการนะฮะวิธีการต่อสู้ก็ดีอะไรอาจจะแตกต่างกัน
ครับ
นะครับแล้วเราเนี่ยวิธีการที่เรา approach เข้าไปคนพวกนี้ก็ ผิดไม่ใช่วิธีการแบบนี้
อ้าวถ้าอย่างงั้นจะต้อง approach แบบไหนครับหรือว่าเข้าอย่างไรถึงจะถูกซอยหรือยังไง
ผมบอกว่ามันต้องมีทุกส่วนทุกขบวนการ
ต้องคุยกับทุกกลุ่ม
คุยทุกขบวนการไม่ใช่คุยขบวนการขบวนการใดขบวนการหนึ่ง
อืม ครับ
ทำไม BRN ถึงไม่เรียกร้องว่าให้ตัวเองเป็นตัวแทน ของ ขบวนการต่างๆเป็นตัวแทนของมลายูปัตตานี
เขานั่นคือข้อเรียกร้องของเขา
เขาเรียกร้องครับเพราะเขารู้ว่ามันยังมีหลายขบวนการ
อา อะฮะ
ที่ไม่เห็นด้วยเขาเขาไม่สามารถ
อ๋อ
จะควบคุมได้นั้นถ้าเรายอมรับว่าเขาเป็นขบวนการก็เป็นช่องทางที่เอาต่อไปขบวนการอื่นจะมาคุยกับรัฐบาลต้องผ่านเขา
ครับ อืม
เขาถึงต้องการให้เรายอมรับตรงนี้ก่อน
ครับ เหตุผลที่ทางฝ่ายรัฐบาลไทยอธิบายก็คือว่าเพราะว่าขบวนการ BRN เป็นขบวนการที่ active ที่สุดมีผู้ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่มากที่สุด แล้วมีกลุ่มต่างๆมากกว่าขณะที่พูโลก็อาจจะอ่อนล้าไปแล้วอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอันนี้ในข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นไหมครับ
พวกเราจะมองไปที่ BRN
อือฮึ
นะฮะ ไม่ได้มองว่าพูโลมีกองกำลังติดอาวุธหรือไม่มองพูโลเคลื่อนไหวการเมืองระหว่างประเทศ
อา ครับ
ผมถามว่าในอดีต พูโลมีกองกำลังติดอาวุธไหม
อืม
มีนะครับ
ครับ
มี ถามว่าคนพวกนั้นไปไหน
อืม
อยู่ที่ไหนตอนนี้คนพวกนั้น
ครับ
เข้ารายงานตัวกับ ฝ่ายรัฐบาลไหม
อืม อืม
อาวุธเอามามอบให้รัฐบาลไหม
อืม
คนก็ยังอยู่ <coughs> อาวุธก็ยังอยู่
ครับ
แล้วบอกว่าพูโล หมดแล้วไม่มีแล้ว เคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างเดียว
อืม
การเคลื่อนไหวทางการทหารเขาปิดลับเราไม่รู้เราก็เลย
อ๋อ
สรุปเอาว่าพูโลหมดศักยภาพแล้ว
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดมองรัฐบาลรัฐบาลก็หมายถึงว่าตัวแทนของรัฐบาลที่ไปคุยเนี่ยนะเขาก็อธิบายว่าก็เปิดทางเหมือนกันสำหรับกลุ่มอื่นแต่ว่าก็คุยกับ BRN ก่อนแล้วจากนั้นเมื่อมีข้อตกลงร่วมกันในระดับหนึ่ง ค่อยไปคุยกับกลุ่มอื่นๆด้วยอันนั้นอาจจะเป็นแผนในอนาคตหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ทราบแผนเขานะผมไม่ทราบแผนเขานะฮะ
ถ้าเกิดเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นถือว่าเข้าซอยถูกไหมฮะถ้าอย่างนั้น
ที่เข้าซอยผิด <laughs> นอกจากที่ประเด็นที่ผมว่าอะไรนะฮะ การที่ไปยกระดับกระบวนการ
อ๋อ
ขึ้นมาเทียบเท่ากับ
นี่คือวิธีการใช่ไหม
วิธีการที่ผมพูดนะ
ครับครับที่มันผิด
การเข้าซอยผิดวิธีการผิด
อือฮึ
นะครับ
อืม
ซอยนี้น้ำท่วมคุณจะขับรถเข้าไปไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ อืมเพราะงั้น
ถนนขรุขระคุณจะเอารถสปอร์ตขับเข้าไปเหรอ
อืม ครับนี่ก็เป็นวิธีการที่
วิธีการใช่ไหมฮะ
ผิดอาครับย
ตอนนี้มันเป็นการยกระดับกระบวนการขึ้นมาเทียบเท่ากับหน่วยงานของรัฐระดับสภาความมั่นคง
อืม ก็เพื่อที่จะพิสูจน์ความจริงใจของรัฐไทยไงครับก็ต้อง ยอมรับแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าเราก็จริงใจเพราะงั้นก็ต้องคุยกันในระดับที่เสมอกันอันนี้มองอย่างไรถ้าอย่างนั้น
ผมมองอย่างนี้ครับ นโยบายความมั่นคงนะครับนโยบายเนี่ยนโยบาย บริหารราชการ และพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้พ.ศ. 2555 ถึง 2557 นโยบายฉบับนี้นะครับร่างโดยสมช.เอง
ครับ อือฮึ
ผ่านความเห็นชอบจาก สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ผ่านวุฒิสภา
อือฮึ
นะครับประกาศใช้และนำไปปฏิบัติ วัตถุประสงค์ข้อ 8 ในนโยบายฉบับนี้บอกว่าส่งเสริมให้มีการพูดคุย กับบุคคลที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากรัฐบาล
ใช่
นะครับ พร้อมให้มีการกระจายอำนาจแต่ต้องไม่เป็นบันไดไปสู่การแบ่งแยกดินแดน
อืม
นโยบายเขียนไว้ชัดเจน
ครับ
นะครับผมถามว่าตอนนี้เนี่ยมีความพยายามยกระดับ ขึ้นไปสู่การเจรจา นะครับข้อเสนอ5ข้อเนี่ยมันมีการยกระดับไปสู่การเจรจาซึ่งถ้าใครไปบอกว่านี่คือการเจรจายอมรับปุ๊บคุณขัดนโยบายตัวนี้นะครับ
อืม อือฮึ อ๋อ ครับ แต่ว่าการเปิดโอกาสพูดคุยกับคนที่มีความเห็นต่าง เราก็ทำตามนโยบายนี้ครับ
ถามว่า คนพวกนี้ นะครับ
มีเป้าหมายในการแบ่งแยกดินแดน
มีเป้าหมายในการแบ่งแดนแต่ตอนนี้ถ้าบอกว่าตัวเองมีเป้าหมายในการแบ่งแดนไม่เข้าข่ายที่จะพูดคุยกับรัฐบาลได้
อ๋อ
นะครับก็
มันจะเป็นการขัดกับรัฐธรรมนูญหรือนโยบายนี้
ขัดรัฐธรรมนูญนี้ก็ลดระดับ บอกว่าผมไม่ได้แบ่งแยกดินแดนการพูดคุยนี่อยู่ในกรอบรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะเพื่อจะเข้าข่ายนี้ว่าพูดคุยได้
ฮะ อ่า
นะฮะพูดคุยได้ถามว่า
ครับ
คนที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากรัฐบาลมีเยอะแยะมีหลายกลุ่ม
ครับ
นะฮะ แสดงกลุ่มนู้นแสดงความเห็นมารัฐบาลฟังกลุ่มนี้แสดงความเห็นมารัฐบาลฟัง BN แสดงความเห็นมารัฐบาลฟังถึงไม่ใช่การเจรจา
อ๋อ
นะฮะนั้นถ้าพูดคุยนี่ได้คุณจะเสนอมา100 ข้อ 1,000 ข้อพูดคุยได้แต่ไม่ใช่การเจรจานะครับ
อ่า แต่ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการพูดคุยนี่ครับหรือว่า
เขากำลังยกระดับที่บอกรับไม่ได้ไงครับ5
อ่าอ่าอ่าครับครับ
ข้อที่เสนอมาเขายกระดับให้เป็นการเจรจาเข้าใจไหมฮะ
อ่าครับ ครับทีนี้เดี๋ยวก่อนไปถึง5ข้อนะฮะแต่ว่าอันหนึ่งที่ท่านได้วิจารณ์แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ด้วยก็คือว่าท่านมองว่าการพูดคุยเพื่อสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเพียงละครฉากหนึ่ง และฉากสุดท้ายเขาก็มีการ จัดไว้เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเขตปกครองพิเศษ ทำไมถึงวิเคราะห์ไปในแนวนั้นฮะ
คือก่อนที่จะมีการ ลงนามเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้มีการพูดคุยประสานงานกันมาตลอด
อืม
นะฮะ ทั้ง ในที่สาธารณะนะฮะผู้นำมาเลเซียก็พูดบอกว่าปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องแก้ปัญหาด้วยการให้เป็นโอโตโนมีหรือเราแปลเป็นไทยว่าเขตปกครองพิเศษ
อืม ครับ
พูดหมดตั้งแต่มหาเด
ใช่ฮะ
จนถึงนายกรัฐมนตรีก็พูดหมด
ครับ ครับ
นะครับ แม้กับรัฐมนตรีระดับรัฐมนตรีของมาเลเซียที่เกี่ยวข้องก็พูดผ่านรัฐมนตรี
อืม
เขา
ใช่
คู่กัน
ครับ
ก็พูดเรื่องนี้มาตลอด
อืม
ผมถามว่า ตรงนี้นะครับ
นี่คือธงใช่ไหมนี่คือฉากสุดท้ายของการพูดคุย
นี่คือธงหรือเปล่านี่คือธงหรือเปล่า คุณภราดรออกมาพูดตอนเริ่มใหม่ๆก็บอกว่า
ครับ
โยนหินถามทางว่าถ้าเป็นเขตปกครองพิเศษจะว่าไง
เป็นเพียงข้อศึกษาหรือข้อเสนอของนักวิชาการบางคนบางกลุ่ม
ไม่ใช่คุณ เลขาสมชมาพูดเลย
อ่า
มาพูดเลยวันนั้นผมไปดูงานที่ฟิลิปปินส์พอดีเรื่องมินดาเนาแล้วคนที่บอกเฮ้ยเขาจะให้เป็นเขตปกครองพิเศษภราดรออกมาพูดผมไม่ได้ฟัง
ครับ ครับ อ่า นั่นเป็นเพียงข้อเสนอซึ่งก็แค่ข้อเสนอของฝ่าย BRN
นั่นแหละครับคือ ภราดรโยนหินถามทาง
อ๋อ
พอสังคมโจมตีมากๆก็บอกยังอีกไกล
ใช่อ่าฮะ
นะฮะ
แต่ว่าเชื่อว่าได้มีการตั้งธงไว้แล้วว่าการพูดคุยทั้งหมดนี้สุดท้ายก็คือเขตปกครองพิเศษแต่ถ้าเกิดเขตปกครองพิเศษนั้นไม่ได้ไปสู่การแบ่งแยกดินแดนล่ะ
ครับ
ก็รับได้ไม่ได้
รับได้
ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรใช่ไหมฮะหรือว่ามองว่าเป็นปัญหา
แต่ คือรัฐธรรมนูญไทยไม่ได้เขียนเรื่องนี้ไว้เรื่องโอโตโนมีเราเขียนเรื่องการกระจายอำนาจ
อ๋ออ้าวแล้วอย่างคือถ้าดูจากข้อเรียกร้องทีนี้มาข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับ5ข้อของ BRN เนี่ยคำว่าการ เขตปกครองพิเศษหรือการดูแลปกครอง โดยที่เขาสามารถที่จะมีสิทธิ์ในอธิปไตยของ3จังหวัดแล้วก็4อำเภอของสงขลาเนี่ย การดูแลตนเองของเขาก็คล้ายๆกับกทมรูปแบบพิเศษแบบกทมหรือไม่ก็แบบพัทยาซึ่งมันก็มีอยู่แล้วในระบบการปกครองของประเทศไทยนี่ฮะ
ครับ
ครับ
ประเด็นคือว่าถามว่าถ้าไปสู่จุดนั้นแล้วเนี่ยกองกำลังติดอาวุธเขาอยู่ที่ไหน มีการสลายกองกำลังติดอาวุธ
เขา ก็ต้องยุติทั้งหมดตามเงื่อนไขที่เขาเสนอมาใน5ข้อ
ยังไม่ได้พูดกันเลยนะฮะเรื่องกำลัง
กองกำลังติดอาวุธ
ครับตอนนี้กลับมานิดหนึ่งว่าทำไมผมว่าเกมตัวนี้ถูกเขียนไปหมดแล้ว
ครับ ครับ
เมื่อวันที่27สิงหาคม นะครับผมให้สัมภาษณ์ศูนย์ข่าวอิสลาที่คุณมาถามผมเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะ27สิงหาผมให้สัมภาษณ์ศูนย์ข่าวอิสลา วันที่6ผู้แทนฝ่ายมาเลเซียมาพบพร้อมกับยื่นเอกสาร38หน้า
อ่า
นะครับ
รายละเอียดของข้อเรียกร้อง5ข้อ
5ข้อนะครับศูนย์ข่าวอิสลามาลงเมื่อวันที่12กันยา
ครับ อืม
ปรากฏว่าเนื้อหาใน38หน้ากับที่ผมให้สัมภาษณ์ศูนย์ข่าวอิสลาเมื่อ27สิงหา มันตรงกันหมด
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะอะไรเพราะผมติดตามสถานการณ์มาตั้งแต่ก่อนการลงนามวันที่28 กุมภา
อืม ครับ อืม
รู้
อืม
ว่าเขาคุยอะไรกัน
ครับ
นะครับแต่ละฝ่ายเขาคุยอะไรกันเพื่อจะขับเคลื่อนไปตรงไหน
อืม อืม
นะครับผมถึงมาพูดไว้ล่วงหน้าแล้วก็ตรงกับที
อ่าฮะ
่มาเลเซียเอาเอกสารมาให้
อ่า
นี่ผู้แทนมาเลเซียที่มานี่ก็พูดถึงเรื่องเขตปกครองพิเศษ
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งไม่มีความชัดเจนว่าตอนนี้เป็นอย่างไรเพียงแต่เสนอคร่าวๆอย่างเช่น ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องเป็นคนมลายูปัตตานี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ต้องมีเสรีภาพในการนับถือศาสนาปฏิบัติศาสนกิจ
ครับ
ซึ่ง เสรีภาพพวกนี้เรามีอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมครับ ที่ผมห่วงบอกว่า วิธีการของ BRN เสนอตรงนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งนะครับ
ครับ
ข้อหนึ่ง ถ้าไทยรับข้อตกลงข้อหนึ่งนะครับคือให้เขาเป็นตัวแทน
อ่า
มาลายูปัตตานีผมยกตัวอย่างนะฮะ
ใช่ครับ อ่าฮะ
ถ้าไทยยอมรับว่าเขาเป็นตัวแทนมาลายูปัตตานีเขาจะยุติ การบริการต่อเป้าหมายอ่อนแอ
อ่า
พระครู
ครับ
ประชาชนที่ไม่มีอาวุธ
อืม
ยุติการปฏิบัติการในพื้นที่ชุมชน
ครับ
พื้นที่เศรษฐกิจ
อืม
ผมถามว่าความเป็นตัวแทนมาลายูของ BRN ที่เรียกร้องเนี่ยทำไมต้องเอาประชาชนเป็นตัวประกันเป็นข้อต่อรอง
อืม
แล้ว ถามว่าใน3จังหวัดเขามีสสสวนายกอบจ นายกอบต มีสมาชิก อบจอบตแม้กระทั่งกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็มาจากการเลือกตั้ง
อืม
คนพวกนี้เข้ามาจากการเลือกตั้งของประชาชนตามวิถีทางของประชาธิปไตย เขามีความชอบธรรมมากมากว่าไหมที่ BN ที่จะเป็นผู้แทนมาอยู่ปัตตานี
อืม ครับ
โดยเอาประชาชนเป็นตัวประกัน
อืม
นะครับ
อืม
อย่างเงี้ยถามว่าใครจะรับได้ใช่ไหมครับ
อืม ครับอันนี้คือ1ใน5 ข้อนะ
1ใน 5ข้อได้แค่1ใน5ข้อนะฮะ
ครับ อาครับทีนี้ข้อที่รู้สึกว่าเอาถ้าดูภาพรวมก่อนท่านคิดว่า ทั้ง5ข้อเนี่ย รัฐบาลไทยควรยอมรับทั้ง5ข้อไหมครับหรือเลือกรับบางข้อหรือว่าปฏิเสธทั้ง5ข้อ
การต่อรองเนี่ยนะครับมันมีการต่อรองมีข้อนู้นข้อนี้นะครับ
ครับ
จะรับข้อนี้ก่อนแล้วปฏิบัติที่เหลือค่อยคุยกันมันไม่ได้นะครับ
อืม
ถือว่ายังไม่ตกลงกันไม่ได้แต่นี้ต้องถือตกลงฉะนั้น
อือฮึ
มีกี่ข้อประเด็นย่อยกี่ข้อตกลงกันให้ได้ก่อนแล้วก็ถือว่าตกลงทั้งหมดเป็นแพ็กเกจทั้งหมด
อืม
นั้นว่าเลือกแล้วข้อนี้ก่อนเรื่องนี้ยัง
ไม่รับก่อน
ไม่รับ เรื่องนี้ตกลงกันได้แล้วปฏิบัติก่อนไม่ได้
ครับ
นะครับ
อืมๆครับอย่างข้อที่มีการพูดถึงกันเยอะก็คือข้อที่4 นะครับในการที่จะให้รัฐไทยยอมรับว่า
ครับ
มาลายูปัตตานีคือเจ้าของอธิปไตยเหนือดินแดน
ครับ
นั้นแล้วก็เคยเป็นเจ้าของนั้นมาก่อน
ครับ ครับ
เขาขอสิทธิ์นั้นคืน
ครับ
อันนี้มองอย่างไรในข้อเรียกร้องนี้ครับ
ผมก็บอกว่าถ้า คุณเอาประเด็นทางประวัติศาสตร์คุณมาอ้างแต่ปีพ.ศ. 2319 ว่าเรามายึดครองดินแดนตรงนั้นเพราะนั้นเขาขอคืน
อือฮึ
ขอสิทธิความเป็นเจ้าของนั้นคืน
ครับ
ผมถามว่าถ้าคนทั่วโลกใช้หลักคิดวิธีนี้ ผมว่าลบกันหมดนะทั่วโลก
อืม
ไม่มีใครเขาใช้ วิธีคิดแบบนี้หรอกครับ
ครับ
แล้วพอตรงนั้นบอกว่าสิทธิคืนสิทธิในการนับถือศาสนาประกอบธุรกิจปฏิบัติตามธรรมเนียมประเพณีสิทธิในการประกอบธุรกิจ
อืม
รัฐบาลไทยมีนโยบายเรียบร้อยอยู่แล้วในนี้ทำอยู่แล้วผมถึงบอกว่านโยบายฉบับนี้เนี่ย
อืม
นะรัฐบาลควรจะเผยแพร่
อืม
พิมพ์เป็นภาษา อังกฤษ
อืม
ภาษามาลายู
ครับ
อักษรยาวีด้วยยิ่งดีนะครับแจกจ่ายไปให้คน3จังหวัดอ่านข้าราชการอ่าน
ครับ อือฮึ
นะครับประเทศมาเลเซียอ่านคนรัฐบาลมาเลเซียอ่านคนในมาเลเซียอ่าน นะครับประเทศมุสลิมอ่านประเทศที่ไม่มุสลิมอ่านเขาจะได้รู้ว่า
อืม
รัฐบาลไทยมีนโยบายอย่างไงที่จะปฏิบัติต่อพี่น้องมุสลิมตรงนั้น นะครับ
อืม
นั้นบางข้อเรียกร้องที่เสนอมาเนี่ยมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
อืม
ผมไม่รู้ว่าทาง BN รู้หรือเปล่านะครับ
อืม
หรือว่ารู้แล้วแกล้งทำเป็นไม่รู้เสนอขึ้นมา
อืม ครับครับ
นะครับ
ทีนี้ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นทำอย่างไรคือท่านยังเห็นด้วยอยู่กับการพูดคุยไหมครับ
ผมเห็นด้วยกับการพูดคุยนะครับ
แล้วครับเชิญ
ที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าไม่รับไม่ได้5ข้อเนี่ย
แต่ อือฮึ
มันมีเหตุผลอย่างยกข้อหนึ่งที่ผมบอกว่าทำไมต้องเอาประชาชนเป็นตัวประกันเพื่อตัวเอง
อา ครับ อืม
เพื่อให้รัฐไทยยอมรับว่าเขาเป็นตัวแทนคนมาอยู่ปัตตานีถามว่าคุณจอม
อืม
รับได้ไหม
อืมครับ
ใช่ไหมมันไม่ใช่ไงก็รับไม่ได้แต่ถามว่ารับไม่ได้ แต่ไม่ได้ไม่เห็นด้วยกับการพูดคุย
อือฮึ
ที่ผมออกมาพูดต่อสังคมเนี่ยเสนอต่อสังคมผมไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นด้วยกับการพูดคุยสันติภาพนะผมเห็นด้วยท่านผู้การทหารบกผมว่าท่านก็เห็นด้วยเพราะท่านไม่เคยปฏิเสธ
ครับ ครับ อือฮึ
เพียงแต่ท่านไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องพวกนี้
อ้อครับ
แต่ผมว่าไม่เห็นด้วยแต่การพูดคุยสันติภาพสามารถดำเนินต่อไปได้
ถ้างั้นดำเนินต่อไปอย่างไรในเมื่อเขาบอกว่าดูจะประหนึ่งว่าขีดเส้นตายเลยถ้าไม่ยอมรับ ก็คงอาจจะต้องไม่ต้องคุยต่อแต่ถ้าเกิดมีคำตอบที่เขาพอใจว่ายอมรับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะคุยกันต่อได้
ก็ถามว่าจำเป็นต้องตอบตอนนี้ไหมครับผมถึงบอกว่าไม่ต้องรีบร้อนไงครับ
อันนั้น อือฮึ
ไม่ต้องรีบร้อน หยุดคิดหน่อยได้ไหมให้รอบคอบกว่านี้
อืม ครับ
นะครับ ถ้าเราไม่ตอบเป็นลายลักษณ์อักษรจะหยุดแล้วไม่คุยแล้วใช่ไหม
อือฮึ
เราบอกเรายินดีจะคุยนะครับรับฟังความคิดเห็น
อืม ครับ
การไม่รับข้อเสนอกับ การยุติการพูดคุยเป็นคนละประเด็นกัน
อืมครับถ้าอย่างนั้นการคือถ้าเกิดไม่รับข้อเสนอ ความวิตกกังวลของรัฐบาลก็คือว่า เหตุการณ์ความไม่สงบก็อาจจะ ถูกกระตุ้นมากขึ้นเพราะว่าดูเหมือนว่าการพูดคุยสันติภาพที่เกิดขึ้นทางฝั่ง BRN เสนอมาแล้วฝั่งไทยดูจะไม่จริงใจปฏิเสธข้อเสนอเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อกังวลก็คือ ความรุนแรงก็จะเกิดขึ้นมาก หรือเปล่ามันจะเป็นประเด็นที่นำไปสู่การกดดันในพื้นที่ต่อไปหรือเปล่าอันนี้ถ้างั้นจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
ผมถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดในพื้นที่ขณะนี้ ใครกระทำคือกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยการพูดคุยพวก BRN เองที่ไม่เห็นด้วยการพูดคุยผมถึงบอกว่าเป็นความท้าทายของลุงฮัสซันที่จะไปทำความเข้าใจกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เขามีความคิดเรื่องนี้
อืม อืม ครับ
นะครับ
อือฮึ
เขาคิดอยู่แล้ว
อืม
เรื่องนี้
ครับ
ลุงฮัสซันสั่งไม่ได้
อืมครับ
สั่งไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ แต่ถ้ามองในฝั่งของ BRN เองเนี่ย BRN เองเขาก็ถูกกระทำจากรัฐไทยนะฮะแกนนำสมาชิกก็ถูก ทำร้ายหรือถูก สังหารจากฝ่ายรัฐไทยอยู่เยอะเหมือนกันอันนี้เขาก็เรียกร้องเหมือนกันว่าเออถ้างั้น ก็ต้องยุติความรุนแรงที่รัฐไทยมีต่อกลุ่มเขาด้วยอันนี้ จะรับ จะทำอย่างไรในส่วนของรัฐไทยเอง
ผมว่าอันนี้มันก็ต้องว่ากันตามกระบวนการยุติธรรม
ฮะ
นะครับ
อืม
ว่ากันตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ครับ
คุณบอกว่า รัฐไทยทำอย่างนี้อย่างนี้ คุณมีหลักฐานอะไรไหม
อืม
นะ เราทหารตำรวจผม
ครับ
เคยปฏิบัติหน้าที่ เรายึดถือใน ตัวบทกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ถ้ากระบวนการยุติธรรมของไทยไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอผมว่า คนที่ถูกจับมาตอนนี้ติดคุกหมดแล้ว
อืมอืม
นะครับ ข้อมูลที่ผมได้มา ไม่ว่าทุกคนที่ ที่เราจับมาแล้วมีความผิด
ครับ
ถูก
อืม
ขังหมดนะไม่ใช่นะครับปล่อยก็เยอะเพราะเรามีหลักฐานชัดเจนเราก็ต้องดำเนินต้องเชื่อดำเนินตามกระบวนการยุติธรรมตรงนั้น
อืม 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 ครับ ครับ แต่ถ้าในข้อเรียกร้องของ BRN เนี่ยเขาก็ยืนยันตลอดว่าเขาจะเรียกร้องบน พื้นฐานหรือภายใต้รัฐธรรมนูญของรัฐไทยนั่นก็คือไม่แบ่งแยกดินแดน
ครับ
คำมั่นสัญญานี้ก็พูดย้ำหลายครั้งอยู่เหมือนกันในข้อเรียกร้อง
ครับ ครับ
อันนี้เรายังไม่เชื่อว่าเขาจะ ไม่ยึดมั่นในหลักของรัฐธรรมนูญเราเหรอฮะ
ถามว่ามีหลักประกันอะไร
คำมั่นสัญญาข้อเสนอเงื่อนไขที่เขาจะให้เราต่อไป
บอกว่า นะ คุณจอมเชื่อใจเขาไหม ในเมื่อธรรมนูญของกระบวนการก็ยังไม่ได้แก้
อืม
ว่าเรื่องแบ่งแยกดินแดน ทุกกระบวนการไปแก้ธรรมนูญของกระบวนการก่อนได้ไหม
อ๋อคือเราก็ต้องร้องไปอย่างเขาว่าไอ้เป้าหมายในการแบ่งแยกดินแดนต้องไม่มีเหมือนกันใช่ไหม
ต้องไม่มีในกระบวนการคุณต้องลบออกไปดิคำพูดนี้
เขามีธรรมนูญของเขาเองด้วยใช่ไหม
มีทุกกระบวนการมีหมด
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
พูโลไปแก้ไหม BN ไปแก้ไหม BIP ไปแก้ไหม
อืม
มุจาฮิดีนไปแก้ไหม
อืม
ไปประชุมพลพรรคคุณนี้ว่าเอาไหมต่อไปเนี่ย
อืม ครับอืม
แก้ธรรมนูญของกระบวนการ
อืม
ยกเลิกไม่แบ่งแยกดินแดนลบไปเลย
อืม ครับ ท่านก็ยังมองท่านก็ยังวิเคราะห์ว่าถึงแม้ว่าเขาจะยืนยันว่าจะ ถึงแม้สมมติว่าเป็นเขตปกครองพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างก็ยังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแต่ท่านก็ยังมองว่าเขาต้องการไกลกว่านั้น ก็คือสุดท้ายคือไปสู่เป้าหมายแบ่งแยกดินแดนอยู่ดี
ครับ
ต่อให้
ครับ
พูดกันว่าอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไทยก็ตามอย่างนั้นแหละฮะ
ครับ
ทำไมถึงไม่เชื่อใจขนาดนั้น
ก็ผมถามว่า กระบวนการไปแก้ธรรมนูญของกระบวนการก่อนได้ไหม
อืม
สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้เราก่อนได้ไหม
อืมครับ
กระบวนการพูดคุยของเราเนี่ยไม่ได้เริ่มจาก การสร้างความไว้วางใจความไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม
ทุกคนถูกจับขึ้นมาตั้งบนเวทีแล้วก็เล่นไปผม
อืม ครับ
ว่านี่มันคือละคร
อืม แล้วใครจับใครลงมาบนเวทีนี้ถ้าอย่างนั้นฮะ
ผมก็ไม่รู้ใครจับ
ฮะ
ใครมาผมไม่รู้มีข้อตกลงอะไรพิเศษ
<chuckles>
ซึ่งเราไม่รู้นะแต่ผมอ่านแล้วว่ามันเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกับละครที่เขาเขียนไว้หมดแล้วว่า
ครับ อะฮะ อา ครับ ครับ
วันนี้ฉากนี้วันนี้ฉากนี้วันนี้ฉากนี้ตอนจบต้องจบอย่างไร
อาครับ อืมทีนี้ข้อเสนอท่านเห็นด้วยกับเรื่องการพูดคุยอยู่นะฮะ
ครับ
ข้อเสนอสำหรับการพูดคุยรอบใหม่ รัฐไทยต้องทำอะไรบ้างถ้าอย่างนั้นฮะ
ก็ต้องไปผมว่าการพูดคุยต้องเดินต่อนะครับแล้วก็มาว่ากันนะครับ
อะฮะ อืม
ถามว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยจะตอบไปในอักษรเนี่ยเพื่อทำความเข้าใจกันเนี่ยผมว่ายากมันต้องมานั่งพูดคุยอย่างนี้
พูดคุยโดยไม่ใช่ประจำเดือน
ไม่ใช่คุยประจำ <laughs> ไม่ใช่เป็นประชุมประจำเดือน
อา
เช้าบินไปบ่ายเสร็จวันรุ่งขึ้นอาจจะนอนสักคืนแล้วบินกลับ
ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นผมมีประสบการณ์ในการพูดคุยกับ
ครับ
พรรคคอมมิวนิสต์มาลายา
ครับ
5 ครั้งพูดคุยในภาพ5 ครั้งแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ2
อืม
อาทิตย์ ครั้งสุดท้ายใช้เวลา1
อืม
เดือน
ครับ
ทุกฝ่ายนอนกินนอนด้วยกันจนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน
อืม
นะครับ ผมมีประสบการณ์ในการพูดคุยกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยภาคใต้
ครับ
กินนอนกันอยู่กลางป่าพูดคุยกันทำความเข้าใจประเด็นนี้เขาเสนอมาอย่างนี้ ผมชี้แจงอย่างนี้เข้าใจยังบางทีเขาไม่เข้าใจ
อืม อืม
พอเข้าใจปุ๊บโอเค
อืม
นะครับไม่ใช่บินไปเช้าบ่ายประชุม
อืม
เย็นกินข้าว
ครับ
บินกลับ
แต่ว่าก่อนจะบินไปประชุมก็มีการคุยกันผ่านนอกรอบกันอยู่แล้วเหมือนกันนะฮะก่อนที่จะไปสู่การประชุมอย่างเป็นทางการตรงนั้นแต่ท่านไม่เห็นด้วยกับการประชุมแบบเปิดเผยแบบให้มีการรู้กันว่าวาระการประชุมเดือนนั้นเดือนนี้ไม่ต้องการอย่างนั้น
ผมถามว่าเงื่อนไขพวกนี้เนี่ย ถ้าพูดคุยกันไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ พูดกันง่ายทำเข้าใจกันได้แต่พอตอนนี้ปุ๊บทุกคนมีศักดิ์ศรีครับ
ครับ อืม
ถ้าถอยเสียศักดิ์ศรี
อืม
มันทำให้คุยกันยาก
ครับ
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นการพูดคุยรอบใหม่ปลายเดือนตุลาคมนี่ก็ยังไม่ใช่เวลาที่ต้องพูดคุยถ้าหากว่าจะต้องไม่ยังไม่มีการปรับหรือยังไงฮะ
ผมว่าถึงบอกว่าหยุดฝ่ายไทยหยุดกันก่อนได้ไหมครับหยุดมาทบทวนก่อน
อืม
ถ้าคิดว่าวิธีการนี้มันถูกเดินต่อก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าผิด หรือบอกเข้าผิดซอยแล้วถอยกลับมาเข้าซอยอื่นได้ไหมเปลี่ยนวิธีการได้ไหม
อืม อืม อืมครับ
นะฮะ มันต้องรอบคอบไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตามที่เขาบอกว่าต้องจบภายในปี
อืม
2558
ก่อนเป็นประชาคมอาเซียน
ก่อนเป็นประชาคมอาเซียนไม่ต้องรีบตามที่มาเลเซียบอกต้องจบก่อนปี 258 มาเลเซียเข้ามาพูดนะครับบอกว่าต้องจบภายในปี
อืม
258
อืม ครับ
นะฮะผมถึงถามว่าถ้าปี 2558 ไม่จบมาเลเซียจะหยุดให้ความร่วมมือเราใช่ไหมจะหยุดบทบาทในการเป็นผู้อำนวยความสะดวกใช่ไหม
อืม อืม
ถ้างั้นก็มาคุยกันไหมรัฐบาลไทยกับรัฐบาลมาเลเซียมาคุยกันว่าจะจัดการกับบุคคลพวกนี้ยังไงที่อาศัยมาเลเซียเป็นแหล่งพักพิง
อืม
นะครับเราเคยดูแลโจรคอมมิวนิสต์มลายาที่เรียกว่าจคม.ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของมาเลเซียจัดตั้งหมู่บ้าน
อืม
นะฮะ จนนาทีสุดท้ายของชีวิตจินเปงเสียชีวิตเพิ่งเผาไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเราดูแลเขาจนว่านาทีสุดท้ายของชีวิตไม่ให้กลับไปเป็นภัยต่อความมั่นคงของมาเลเซีย
ครับ ครับครับ อืม
รัฐบาลคุยได้ไหม ถ้าปี58แล้วไม่จบมาเลเซียยอมรับไหมคนพวกนี้ที่อาศัยมาเลเซียแหล่งพึ่งดูแลอย่าให้กลับมาเป็นภัยต่อความมั่นคงของเราแล้วเราจะดูแลของเราเองข้างในเราจะแก้ปัญหาของเราเอง
อืม อืมอืมครับเอาละครับขอบพระคุณท่านมากที่ให้ข้อแนะนำที่เป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ นี่ครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาก่อนครับสวัสดีครับ